Got me in a state of mind. I don't know what to do with my.
ใครเก็บเราไปฝันใฝ่เรามาดูกันนะครับ เขาคนนั้นเป็นใครนะครับ ที่เก็บเราไปฝันใฝ่แบบว่าเขาจะต้องมีความรู้สึกดีๆอย่างน้อยก็ต้องแอบชอบใช่ไหมถึงฝันใฝ่ถึงเรา อยู่ดีๆเกลียดขี้หน้ากันฉันไม่อยากเจอเธอเลยอะไรเงี้ย เขาจะเก็บเราไปฝันใฝ่ทำไมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนคนนั้นนะครับเป็นใครนะข้างหน้าเพื่อนมีไพ่ทั้งหมดสามใบเป็นตัวแทนของไพ่สามกอง เราจะไม่นึกถึงใครทั้งนั้นนะเพราะเราอยากรู้ว่าเขาเป็นใครใช่ไหมเออมันเป็นการตั้งคำถามกับไพ่ว่าใครล่ะที่แบบดึงดูดพลังงานของเราเนี้ยไปฝันใฝ่นะนึกถึงตัวเองเราเลือกไพ่นี่คือกองที่หนึ่งกองเรือนะครับกองที่สองกองม้าและกองที่สามบิชอปนะครับไพ่ที่ให้เลือกนี่คือเป็นสามใบนี้นะครับเมื่อเลือกได้แล้วนะครับกดที่ time stamp รับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับใครเก็บเราไปฝันใฝ่สวัสดีชาวกองที่หนึ่งกองที่หนึ่งของเราคือกองเรือนะครับ กองเรือของเรานะไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับเป็นไพ่ Ten of Coin เป็นไพ่สิบเหรียญนะสิบเหรียญเป็นลักษณะของคนที่มีความมั่งคั่งเป็นคนที่มีความร่ำรวยนะเอออยู่ในสังคมที่ดีอยู่ในสังคมที่น่ารักนะครับรายล้อมไปด้วยสังคมที่อบอุ่นเนี่ยคนรอบข้างเนี่ยมารับ เขาเรียกอะไรเออ มารับโชครับพรจากผู้ใหญ่แบบนี้ก็ได้นะเนี่ยในภาพเนี่ยแสดงถึงความรวยหรือความมั่งคั่งรวยในที่นี้ก็อาจจะไม่ได้หมายถึงตัวเงินก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นความหมายของไพ่ตรงๆก็หมายถึงรวยเงินรวยทองนั่นแหละ แต่ในที่นี้ เห็นไหมว่าภาพไพ่เนี่ยมีความอบอุ่น นะ รวยเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะรวยเพื่อนรวยความรักมีคนมารักเยอะมีคนมาชอบเยอะนะครับ นี่เป็น energy ที่เรากับเขามีร่วมกันนะ ขอดูหน่อยซิมีอะไรที่เป็นเราบ้าง ขอดูพลังงานของเราหน่อยสิสิบไม้นะครับเราเป็นคน workaholic ทำงานเก่งนะครับเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานมากเลยนะนี่จริงจังขึงขังและบางทีอาจจะมีความดุด้วยแล้วก็มองความก้าวหน้าเป็นสำคัญเป็นคนที่พัฒนาตัวเองพัฒนาจิตวิญญาณพัฒนางานของตัวเองเสมอๆนะครับแต่เวลาทำงานเนี่ยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งและออกจะดุๆนิดนึง นะปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยเราจะจัดการแล้วก็รับมือด้วยความเก่งครับสิบไม้ราชินีดาบ Tower แล้วก็แปดไม้นะครับเป็นคนที่เก่งงานเก่งคนนะครับรับมือกับงานที่ยากๆงานที่ตึงเครียดได้แต่บางครั้งต้องระวังนิดนึงนะเพราะเราเป็นคนที่พูดตรงขวานผ่าซากนะอย่างเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีลูกน้องจะกลัวบางทีเวลาเราพูดอะไรอย่างเงี้ยลูกน้องอะไรเงี้ยจะสะดุ้งนะครับคนรอบข้างคนใกล้ตัวเนี่ยจะสะดุ้งเวลาเราทำงานเนี่ยเออเวลาเราพูดอะไรเนี่ยเออเขาอาจจะกลัวหรือว่าผวาได้นะเพราะเรามีความดุดุในน้ำเสียงดุในเนื้อคำพูดดุในเนื้อหาดุในตัว word นะ อาจจะเป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเป็นคนดุเป็นคนตรงนะ หยิบจับอะไรมาทำก็งอกเงยเนี่ยเราก็มีข้อดีตรงนี้แหละนะแต่ต้องระวังเรื่องความ workaholic ทำให้คุณเนี่ยปวดหลังได้นะปวดหลังปวดอะไรอย่างเงี้ยนะปวด ล้าจากการทำงานเยอะ เรามาดูว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับที่เก็บเราไปฝันใฝ่นะดูหน่อยซิอุ้ยสิบดาบนะมีไพ่เลขสิบนะเก้า ไม้สองเหรียญนะครับแล้วก็หกเหรียญอันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้มีใครยังไม่เคยมีความรักเลยนะครับพี่แค่มั่นใจว่าจริงๆตัวคุณมีเสน่ห์มากพอที่จะมีคนมารักมาชอบมาแอบรักแอบชอบแอบปิ๊งนะครับรวมไปถึงคนเก่าทีนี้พลังงานที่ไพ่บอกเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับคนเก่าเพื่อนเก่ารักเก่าที่เคยมีประเด็นกันมาเคยเลิกลากันมาเราเคยเดินออกมาจากเขาเคยคุยกับเขาแม้ว่าจะไม่เริ่มความสัมพันธ์เริ่มความสัมพันธ์ไปแล้วก็ตามแต่เมื่อได้รู้จักกันและอีกฝ่ายหนึ่งมีความรักมีความผูกพันให้เราคนคนนั้นจะเก็บเราไปฝันใฝ่นะ เขายังไม่เลิกคิดถึงคุณ นะ เขายังไม่เลิกคิดถึงคุณคนที่เรามีประเด็นด้วยนะครับแม้ว่าสองคนเราเนี่ยจะมีความไม่เหมือนกันตัวเขากับตัวเราจะมีความตรงข้ามกันนะตัวเขาจะดูแบบดูเป็นผู้ให้ดูเป็น people pleaser ดูเป็นคนที่ตามดูเป็นคนที่ยอมเออสมยอมคนอื่น ตลอดเวลาอะไรแบบนี้ นะซึ่งตัวเราจะตรงข้ามตัวเราจะมีความแบบความดุความเผด็จการนะเออใช้คำว่าเผด็จการได้ไหมมันฟังดูเป็นเชิงลบจังเลยเนาะ เออมีความดุมีความตรงอยู่แต่ตัวเขาจะตรงข้ามเนาะตัวเขาจะรู้จักแบบเออเขาจะเป็นผู้ให้อะไรอย่างเงี้ยชอบช่วยเหลือคนอื่นนะแบ่งปันคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับแต่ลักษณะของเขากับเราจะมีความตรงกันข้ามกันและเขา เหมือนเคยคุยเคยอะไรอย่างเงี้ยกับเราแล้ว มันยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์อะไรไปถึงไหนแล้วมันก็ต้องจบลงนะครับเป็นคนที่เคยจบสิ้นเป็นเพื่อนเก่ารักเก่า เขาเก็บเราไปฝันใฝ่คือยังไม่เลิกคิดถึงคุณนะ อะไรอีกที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของเขานะเป็นความคิดถึงมากเลยเขา ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเนี่ย เขาอาจจะไม่แสดงออกหรืออาจจะแสดงออกในส่วนใหญ่เขาจะแสดงออกนะเพราะว่าคนคนนี้ไม่สามารถที่จะเก็บอารมณ์ที่มันพุ่งพล่านได้เขาคิดว่าเราน่าจะแบบเออน่าจะเป็นคนรักน่าจะเป็นคู่รักน่าจะเป็นคนรู้จักกันหรือว่าน่าจะรู้จักกันดีกว่านี้สักหน่อยนึงก่อนที่จะแยกทางกันออกมานะครับ แต่ว่าทั้งสองคนทัศนคติไม่ค่อยเหมือนกันนะเนาะเราเองอาจจะไม่อินไม่อะไรกับเขานะครับเป็นพลังงานเก่าเขายังโหยหาอยู่นะ เป็นพลังงานเก่าไพ่เนี่ยค่อนข้างจะเน้นเรื่องพลังงานเก่า นะครับ และท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกเศร้าถ้าเราจะเดินออกมาแต่อย่างที่บอกนะครับชีวิตของคนเรานะเรามีทางเลือกเราจะเลือกได้ว่าเขาจะฝันถึงเรามันสิทธิ์ของเขาแต่ว่าเราเนี่ยจะเลือกความรักที่ดีหรือไม่ดีหรือจะเลือกอยู่กับเขาเราจะชอบหรือไม่ชอบเขาอันนี้สิทธิ์ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆนะ แล้วเขาจะ action อะไรยังไงต่อไหมคนนี้นะ สองไม้แอบสอดแอบส่องแอบมองแอบติดตามถ้าเขามีโซเชียลเขาจะพยายามสอดส่องหรือว่าติดตามเรานะสิบถ้วยนะครับ Hierophant นะครับแล้วก็เจ็ดเหรียญ สิบถ้วยไฮโรแฟนต์แล้วก็เจ็ดเหรียญนะครับ ลักษณะของเขาคือมีความคิดถึงมีการแอบสอดแอบส่องแอบมองแอบติดตามเราอยู่ รู้สึกดีๆกับเรานะครับ มีไพ่ไฮโรแฟนต์แต่พยายามทำใจนะ แต่ว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับเราเขาจะสะสม อะไรที่เป็นผลงานของเรา นะอย่างสมมติเราทำโซเชียลโซเชียลอะไรเงี้ยเขาจะจะดู จะเก็บจะติดตาม ถ้ามีรูปอะไรเงี้ยบางทีอาจจะมีการแบบ save save ไว้เนี่ยมันไปมีเรื่องของการสะสมอยู่ในนี้นะ เออแล้วก็มีความคิดความฝันคือเราเป็นต้นแบบ เป็นต้นแบบของคนรักในอนาคตของเขา นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ได้เราเนี่ยเขาก็ต้องหาคนอื่นที่มีความ เท่าเทียมกันหรือคล้าย กับเราอ่ะเออประมาณนั้นนะ เขาเก็บเราไปฝันใฝ่จริงๆด้วยนะพลังงานของเรามีเสน่ห์นะเนี่ยขนาดเป็นคนตรงผงผางนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าอะไรที่เป็นจุดเด่นของคุณอีกนะดาวอังคารของคุณเด่นนะเออก็เลยดูเป็นคนดุเนาะราศีกรกฎเนี่ยเด่นดาวเสาร์เด่นนะเออทำงานหนักไม่แบบ ไม่ย่อท้ออะไรเงี้ยพลังงานดาวเสาร์ภพที่สิบเอ็ดนะเป็นภพของโชคลาภนะคุณก็จะเอ่อมีโชคลาภลอยอยู่รอบตัวคุณ นะเป็นโชคลาภที่เกิดจากการออก action นะครบถ้วนแล้วเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ มาสวัสดีชาวกองที่สองกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครเก็บเราไปฝันใฝ่เรามาดูกันนะครับ ว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับไพ่เด่นเพื่อนเลือกเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะครับเด็กถือถ้วยเป็นลักษณะของเด็กที่มีความใจดีมีความอ่อนโยนนะครับเป็นเด็กที่ดูเลี้ยงง่าย พลังงานของคุณก็จะคล้ายๆกับ เด็กคนนี้นะคือเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายเป็นคนที่เลี้ยงง่ายเป็นคนที่มีความน่ารักจิ้มลิ้มนะครับเออดูแล้วก็แบบอ่อนโยนมีความอ่อนโยนมีความสุขุมมีการริเริ่มสร้างสรรค์นะครับริเริ่มความรักอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนรอบข้างเนี่ยรักคุณชอบคุณแล้วก็มองคุณเอ็นดูคุณราวกับว่าตัวคุณเนี่ยเป็นเด็กที่เอ่อน่าเอ็นดูจิ้มลิ้มเลี้ยงง่ายคนหนึ่งแน่นอนว่าคุณกับเขามีพลังงานนี้ที่เป็นพลังงานร่วมกันนะเรามาดูกันสินะครับว่าอะไรนะที่เป็น พลังงานของคุณอีกบ้างคราวนี้เราจะมาส่องพลังงานของคุณให้ เอ่อมันชัดเจนก่อนนะแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูเขา ราชาถือไม้นะครับสิบถ้วยนะ มีอะไรอีกนะ The Fool อ่ะ แล้วก็สิบไม้โอ้มีเลขสิบสองใบชาวกองนี้นี่มีความสุดๆนะเวลาทำงานก็ทำสุดนะเวลาที่รักครอบครัวเวลาที่ให้ความอบอุ่นเวลาที่ให้ความอ่อนโยนกับใครคุณก็สุดเช่นเดียวกันแต่เวลาทำงานนี่ดูเคร่งเครียดมากเลยนะนะ ข้อดีของคุณคือคุณอาจจะดูเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือว่าเป็นคนที่เป็นนักวิชาการน่ะแต่สามารถเป็นคนที่เล่นได้สามารถอธิบายเรื่องยากให้เข้าใจด้วยความ ง่ายแสดงว่าตัวคุณเนี่ยเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆเป็นพิเศษ นะราชาถือไม้นี่ผมบอกตัวคุณเป็นคนที่ฉลาดเรียนรู้อะไรก็เร็วอ่านอะไรก็เข้าหัวยังไม่จบแค่นั้นนะพอเวลาที่คุณไปพูดเรื่องพวกนี้ให้ใครฟังเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าคุณน่าเอ็นดูเหมือนเด็กที่อธิบายอะไร ออกมา มีการยกตัวอย่างเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยได้ง่าย นะ และทีเนี้ยก็ มันน่าฟังไปหมดเลยนะ มันมีความเป็นเด็กมันดูมีความคิดสร้างสรรค์ เนี่ยเป็นไพ่ The Fool นะครับ แล้วก็สิบถ้วยเนี่ยกับสิบ ไม้เป็นลักษณะของคนที่อ่อนโยน มีความสุขุม มีความน่ารัก ส่วนสิบไม้นี่ก็จะเป็นลักษณะของคนที่ทำงานเยอะ ทำงานหนัก ทำงานเก่ง บางครั้งอาจจะติดความ workaholic นิดนึง นะ แสดงว่าเราเป็นคนที่จริงจังกับการงานมาก ทุ่มเทกับการงานมากนะ กับครอบครัวเราก็ไม่ทิ้ง คือเป็นคนที่สุดทุกด้าน ใช่ไหม เออ ด้านวิชาการก็ดีนะ แถมเป็นคนขี้เล่น กล้าที่จะหัวเราะ กล้าที่จะยิ้มนะ หัวเราะยิ้มแล้วก็ตลกไปกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของตัวเอง อันนี้แสดงถึงความมี self-esteem ที่ดีนะ ถ้า self-esteem ไม่ดีคือแบบอย่ามาหัวเราะเยาะฉัน ฉันดีทุกอย่างอะไรเงี้ยนะ ก็ปกปิด ตัวตนความอ่อนแอ แต่ตัวคุณไม่เป็นไร คุณรู้และยอมรับมันนะ เรามาดูกันว่าใครนะเก็บเราไปฝันใฝ่นะ Lover นะ เป็นคนที่แอบชอบแอบรักแอบมองคุณนะ Chariot นะครับ Page of Wands นะ อัศวินดาบ ลักษณะของเขาคือเขาเป็นคนที่โรแมนติก เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก มีคนมารักมาชอบเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะ พลังงานของเขาเนี่ยมีความเป็นเด็กนะ เขามีความอยากรู้อยากเห็น แล้วก็เป็นคนที่ขยันคนหนึ่ง นะ ลักษณะของเขาคือขยัน แต่แอบจะเวลาขับรถเนี่ยเหมือนว่าเขาจะขับรถเร็วนะ หรือว่าอาจจะชอบรถอะไรอย่างเงี้ย รถแปลกๆ รถบิ๊กไบค์ หรือว่าเอ่อมอเตอร์ไซค์อะไรที่มันแบบดู ดูดี นะ ดูดีดูมีระดับอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์โบราณที่มัน เออ ที่มันรุ่นที่มันดูแบบ มีเงินเยอะๆถึงจะซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ รุ่นคลาสสิกอะไรเงี้ย ก็ ก็จะเป็นคนที่ชอบรถ แต่ส่วนใหญ่แล้วไพ่จะเน้นในเรื่องของแบบการใช้ความเร็วมากกว่านะครับ เนี่ยความเร็ว นะ ดังนั้นเขาจึงมีความแบบ อาจจะมีความใจร้อนนิดนึง อาจจะมีความอารมณ์ร้อนนิดนึง มีความเป็นผู้นำ อยากรู้อยากเห็น คืออยากรู้อยากลอง เป็นคนชอบทดลอง นี่คือลักษณะ energy ของเขา นะ เป็นคนที่น่ารักหน้าตาดี นะ ถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงจะเข้าหาเยอะ ถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายจะเข้าหาเยอะ เกี่ยวข้องอะไรยังไงกับเรา ขอดูหน่อยซิ ราชา ดาบนะ เก้า ถ้วย Temperance แล้วก็ราชินีถ้วย ลักษณะคล้ายๆกับเป็นเจ้านาย เป็นเจ้าคนนายคน หรือว่าเป็น เอ่อ เป็นคนที่เคยแบบทำงานกับเรา แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่แบบสูงกว่าเรานะ อาจจะเป็นเจ้านาย เจ้านายที่ทำงาน หรือเจ้านายของ เอ่อ คู่ค้าสมาคมของที่ทำงาน อะไรประมาณนี้ เออ แต่มี energy นี้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นเพื่อนกันเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่มีลักษณะ มีความเป็นผู้นำอะสูง เป็นผู้นำในองค์กรอะได้ นำคนรอบข้างอะได้ นะ เออ เป็นคนที่เป็นผู้นำมีความล่ำซำในระดับหนึ่ง นะ มีฐานะแบบสถานะทางสังคมเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียว เขาจะออก action อะไรยังไงต่อไป ขอดูหน่อยซิ เจ็ดดาบนะครับเด็กถือถ้วยเด็กถือถ้วยกับเด็กถือถ้วยนะ สามเหรียญนะครับแล้วก็ราชาถือถ้วย จะแอบติดต่อมา ต้องมี keyword คำว่าแอบด้วยเพราะว่าการติดต่อในที่นี้จะไม่ได้ประเจิดประเจ้อจะไม่ได้แบบให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยฉันคุยกับคนนี้อยู่นะเฮ้ยฉันแอบชอบคนนี้อยู่นะอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะไม่ได้ประกาศอย่างนั้นแต่จะเป็นการแบบคุยเพื่อดูท่าทีก่อนว่าเราจะชอบหรือจะไม่ชอบเขาเออจะรักหรือจะไม่รักเขาใช่ไหมเพราะต่างคนต่างก็ต้องเคารพหน้าตาของกันและกันตัวเราก็เป็นตัวเด็ดเนี่ยเป็นตัวพ่อตัวแม่ของวงการนะมันหยิบจับอะไรมาทำก็เก่งนะเป็นนักวิชาการได้ดีเรียนอะไรก็คล่องแล้วที่สำคัญคือมีคนเข้าหาเราเยอะเพราะว่าอยากได้เราเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกด้วย นอกจากนี้เนี่ยตัวของเขาเองก็มีแบบมีมีเสน่ห์อ่ะมีคนเข้าหาเยอะอ่ะอยู่ดูยังหนุ่มยังแน่นยังสาวยังแซ่ใช่ไหมก็เลยจะมีการแอบติดต่อแล้วก็แอบ จีบ นะจะมีการจีบกันอยู่ในนั้นจะมีการพูดคุยหรือว่าปรึกษาเรื่องทั่วไปก่อนแต่ว่าในในนั้นอ่ะมันก็จะมีการจีบแทรกๆเข้ามานะ ดาวยูเรนัสของคุณเนี่ยค่อนข้างเด่นนะส่วนตัวของเขาเนี่ยพี่เข้มเห็นเป็น ราศีคนคู่ราศีมิถุนนะกับ ราศีกรกฎเนี่ยก็เด่นตรงนี้มีอะไรบ้างที่เด่นระหว่างเรา ราศีกุมเนี่ยก็ โดดเด่น ดาวพุธเนี่ยก็ใช่นะแล้วก็ภพที่สามเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับ ภพสหัชชะนะภพของความเป็นเพื่อน นะเออบางคนเนี่ยจะรู้จักกันแบบผ่านเพื่อนถึงเพื่อนเออเพื่อนของเจ้านายหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกัน นะแต่จะมาแบบเพื่อนก่อน โอเคครบถ้วนแล้วเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สามกองที่สามของเราคือกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครเก็บเราไปฝันใฝ่นะเรามาดูกันนะครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครดูไพ่ที่เพื่อนเลือกเป็นไพ่ Three of Swords นะว่า Three of Swords นี่เป็นคนที่ sensitive นะบางครั้งเนี่ยจะอินกับเรื่องเศร้านะความเศร้าได้ดีนะตรงนี้เป็นดาบที่แบบเออมันมีการแทงอยู่นะ เออบ่งบอกถึงความเศร้าความเสียสละอะไรอย่างเงี้ยนะ เออเป็นเรื่องของความ sensitive ของจิตใจนะครับตัวเราเองคงจะเป็นคนที่รับพลังงานเอ่อพลังงานลบอะได้ง่ายอันนี้อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเป็นคนที่เศร้าได้ง่ายนะตัวของอีกฝ่ายหนึ่งก็เหมือนกันนะเป็นคนที่เศร้าได้ง่ายอินกับอะไรแบบนี้แต่ข้อดีของเราก็คือเราอะมีความลึกซึ้งในด้านจิตใจ เป็นคนที่แบบ มองดอกไม้ไม่ใช่ดอกไม้อะคืออย่างแบบเวลามองดอกไม้อย่างเงี้ยเราก็จะนึกถึงดอกไม้นี้ถูกจับคู่กับสัญลักษณ์อะไรอะไรเงี้ยดอกกุหลาบสีแดงเนี่ยแทนความรักอะไรเงี้ยเออดอกฮิกังบานะของญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะแสดงถึงความตายอะไรอย่างเงี้ยเออคือมันก็จะมีนัยยะอะไรที่แอบแฝงแล้วเราสามารถตีความสัญญาเหล่านี้ได้เก่งได้ดี นะรับเออคือรับสัญญาอะไรพวกนี้ได้ดีนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแล้ว มีอะไรนะที่เป็น พลังงานของเราบ้างขอดูหน่อยสิ เก้าดาบนะครับ The Lover นะ แปด เหรียญโอ้แล้วก็มีราชาไม้พี่เข้มต้องบอกเลยว่าต้องน่าชื่นชมมากเราเป็นคนที่ฉลาดเรียนอะไรก็เร็วนะจะเรียนอะไรดีภาษาใช่ไหมคณิตศาสตร์หรือว่าเออจะเรียนเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตนะเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้นะเออเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ย หยิบจับอะไรมาเรียนมาทำก็เก่งนะเป็นนักวิชาการได้ที่สำคัญคือทำงานเดิมๆซ้ำๆได้โดยไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะทำงานได้อย่างต่อเนื่องเป็นคนที่มีความขยันคนหนึ่งแล้วก็ปราณีต งานเกี่ยวกับศิลป์เกี่ยวกับการปั้นเกี่ยวกับการสร้างงานคราฟต์ต่างๆงาน ดี ไอ วาย ก็เก่ง นะครับเอาวิชาการก็เก่งงานศิลป์ก็เก่งสองใบนี้ก็หมายถึงงานศิลป์นะ Lover หมายถึงความสวยหมายถึงศิลปะเราสามารถสอดแทรกอะไรลงไปในเนื้องานได้อย่างที่บอกว่าเราก็มีความเซนซิทีฟมีการใช้สัญลักษณ์อะไรพวกนี้นึกออกปะเออเป็นคนที่มีนิสัยแบบละมุน นะแต่ว่ามันก็จะมาพร้อม นะ <laughs> ข้อดีเนี่ยบางทีมันมาพร้อมข้อเสียเพราะคนที่แบบมีความศิลปะมีความอ่อนโยนในเชิงศิลปะอะไรพวกนี้ก็จะมาพร้อมกับอารมณ์ที่หวั่นไหวง่าย นะเออดนตรงดนตรีอะไรก็ถนัดก็ได้นะงานศิลป์ต่างๆแต่ว่าอ่อนไหวง่ายนะครับต้องระวังตรงนี้นะทีนี้เรามาดูกันว่าเขาเป็นใครที่เก็บเราไปฝันไฟเนี่ยขอดูหน่อยซิ Hangman นะครับสิบถ้วยเออเป็นคนแอบรักแอบชอบเรานะ Empress นะครับ สองดาบ ระหว่างเขากับเรามีจุดเหมือนกันจุดร่วมกันก็คือเห็นดอกไม้ไม่ใช่ดอกไม้นึกออกไหมไม่ใช่ไอ้ดอกไม้เนี่ยมันเป็น อวัยวะสืบพันธุ์ของพืช แล้วมันเป็นอะไรที่บานออกมาจากพืช เขาก็ไม่ได้คิดแค่นี้แต่เขาคิดว่าเออดอกไม้สีนี้แทนถึงอะไรอะไรเงี้ยภาพนี้เป็นภาพขาวดำเอ่อฝนตกลงมาถ่ายออกไปนอกหน้าต่างมีน้ำฝนเกาะอยู่ที่หน้าต่างหน้าต่างกระจก นะเป็นภาพขาวดำ ข้างในมีดอกไม้กำลังกำลังเหี่ยวต้นไม้กำลังเหี่ยวสื่อถึงอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ นึกออกไหมคือตีความภาพได้ นะเออเนี่ยลักษณะของการมีอารมณ์สุนทรีนะครับ ตัวเขาเองก็มีพลังงานนี้เหมือนกัน นะเป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรีตัวของเขาเนี่ยเพื่อนรักครอบครัวรักนะเป็นคนที่ใครเห็นอยากได้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก ตัวเขามี feminine energy สูง ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาจะเป็นแบบเออเป็นอารมณ์แบบเป็นนักกวีนักศิลป์อะไรแบบเนี้ยก็ได้นะเออมีความเป็นกวีมีความเป็นอะไรอย่างนี้อยู่ในตัวของเขาอะเยอะอยู่ในตัวของเราด้วย <laughs> เพราะเรามีพลังงานจุดนี้นะใกล้เคียงกันนะออกแนวจะ sensitive บางทีอาจจะ over sensitive ไปด้วยซ้ำแล้วนะเวลาคนสองคนนี้อยู่ด้วยกันจะต้องระวังคำพูดแล้วก็จะต้องระวังความคิดด้วยนะเอออยู่กับตัวเองก็ต้องระวังความคิดอยู่กับเขาต้องระวังความคิดเหมือนกันเพราะคู่นี้เป็นคู่ที่แบบว่า ถ้าถ้าไม่หมุน ความคิดไปในมุมที่ถูกต้องไม่ได้หมุนคลื่นในมุมที่ถูกต้องมันจะเกิดการ มันจะเกิด vortex ขึ้นในจิตใจเนาะมันจะมีอะไรพลังงานลบได้ง่ายนะ ตัวเขาเป็นคนที่มีความรัก นะ มีคน รักเขาอะเยอะมีคนชอบเขาเยอะเห็นแล้วอยากได้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกเยอะมีความหวานถ้าเป็นผู้ชายจะมีความเหมือนผู้หญิงนะเออ แล้วก็เป็นคนขี้อายบางทีอาจจะต้องแบบ เข้าหาเขายากอาจจะต้องมีการสื่อสารกันทางอินเทอร์เน็ตสักระยะหนึ่งหรือโทรคุยกันยกหูคุยกันสักระยะหนึ่งก่อนที่จะรู้จักตัวจริงนะให้มากขึ้นเรามาดูกันซิมีอะไรอีกนะที่เป็นพลังงานของเขานะเกี่ยวอะไรกับเรา สองเหรียญนี่ สามถ้วยเออเป็นคนที่เคยคุยกันเนาะแต่ว่าเออเวลาคุยกันอะ เหมือนอารมณ์แบบเป็นคู่แข่งกันก็ได้บางคนก็มีอารมณ์คล้ายๆเป็นคู่แข่งกันบางคนเป็นเพื่อนกันมาก่อนอย่างเงี้ยแต่พอเวลาคุยกันไปสักพักนึงมันก็ถูกคอนะ ก็รู้สึกถูกคอแต่ว่า เหมือน mindset ทัศนคติบางอย่างอ่ะมันจะไม่ได้ไปด้วยกัน นะก็เลยอาจจะมีการห่างๆกันมาสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยจะเป็นคนประมาณนั้นแต่เขาเก็บเราไปฝันใฝ่นะแสดงว่าเขายังคิดถึงเราอยู่ นะเขารู้สึกว่าเอ๊ะ มุมมองที่เรามองมันต่างกันน่ะมองเรื่องนี้เรื่องเดียวกันอ่ะมันมีความต่างกันนะ แต่ก็ยังคง ก็ยังคง ชอบเราอยู่ก็เลยเก็บเราไปฝันใฝ่ อ่ะดูซิว่า action ต่อไปเขาจะดูนิ่งๆนะ Hermit High Priestess The Star แล้วก็ Knight of Swords ดูแล้วก็นิ่งๆนะแต่ว่าจะเข้ามาแต่ทีเนี้ยเวลาที่เขาเข้ามาหาเราเนี่ยจะมาในเชิงจิตวิญญาณนะเออไม่ใช่บอกว่าถอดวิญญาณมาหาอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะแต่ว่าจะเข้ามาอาจจะเข้ามาคุยเรื่องแบบเรื่องจิตวิญญาณมากขึ้นมีความลึกซึ้งมีความ deep talk เออคุยกันแล้วแบบมีการเชื่อมจิตเชื่อมใจเข้ามาหากันได้มากขึ้นแต่จะมีการ action แต่ตอนแรกๆจะนิ่งๆอยู่แล้วก็เวลาพูดเนี่ยจะไม่ได้พูดแบบใส่โรแมนติกเข้ามา แต่คุณสองคนมีมุมโรแมนติกอยู่แล้วล่ะ นะแต่เพียงแต่ว่าเวลาที่เขาออก action เข้ามาเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่ฉันรักเธอเหลือเกินใจจะวายจะขาดอะไรอย่างเงี้ยจะจะไม่ได้โรแมนติกในเชิงนั้นแต่ว่าจะมาแบบ เออจะมาแบบเรื่องของการ เข้าเข้าถึงภายในจิตใจมากกว่าดังนั้นถ้าเราอยากดึงดูดคนประมาณนี้เข้ามา เราเองจะต้องทำงานกับจิตใจตัวเองพอสมควรมีการเข้าหาจิตใจนะเออมันก็คล้ายๆเข้าหาธรรมะแหละแต่วงการ spiritual การเดินทางสู่ภายในการเดินทางสู่ inner self อ่ะมันจะเป็นอีกอีกเรื่องนึงนะแต่มันก็จะอารมณ์คล้ายๆกันคือการเดินทางเข้าสู่จิตใจตัวเองราศีคนคู่ของคุณอ่ะเด่นนะเอ่อดาวศุกร์ของเขาเด่นดาวเนปจูนของเขาอ่ะเด่น เนี่ยดาวเนปจูนเด่นราศีมังกรเด่นนะเออ North Node เอ้ยนี่ความหลงไหลมาละนะแล้วก็ภพที่สามนะภพสหัชชะความเป็นเพื่อนความเป็นเพื่อนก็โดดเด่นก็จะเข้ามาแบบเพื่อนก่อนเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านเรามาดูไพ่ใต้กองกันนะครับไพ่ใต้กองวันนี้เป็นเด็กถือไม้กับ topic ที่ว่าใครเก็บเราไปฝันใฝ่ใช่ไหมวันนี้คนที่กำลังฝันใฝ่ถึงเราแล้วก็ด้านดีของเราที่มีคล้ายกันอีกหนึ่งอย่าง นะพลังงานไพ่ใต้กองก็จะเป็นพลังงานโดยรวมของพวกเราที่ถูกปกคลิปนี้ดึงดูดเข้ามาตกเข้ามานะครับ เด็กถือไม้เป็นลักษณะของคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับเป็นคนที่ ตื่นเต้นกับการค้นหาค้นคว้าอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตตลอดเวลานะอันนี้ก็โอ้โหเป็นด้านดีของเราเลยนะเป็นด้านดีของเรานะเป็นด้านดีของเขาด้วยที่ดึงดูดเข้ามาดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากเริ่มอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตอยากเริ่ม การ งานใหม่ๆอยากเริ่มวิชาใหม่ๆอยากเรียนอะไรใหม่ๆเป็นช่วงที่เหมาะเลยที่คุณสามารถจะเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้ให้ชีวิตมันทำให้ชีวิตของคุณน่าค้นหามันทำให้แบบมีคนมารักมาชอบคุณเยอะมากขึ้นด้วยอันนี้ก็เป็นด้านดีของคุณ นะเออเนี่ย ก็จะทำให้คนเก็บคุณไปฝันใฝ่ได้เช่นกันมาเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะเพื่อนๆนะ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือว่าไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องรับไปนะครับนี่ขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ นะ อ่ะโอเคละเดี๋ยวเรา อ๋อใช่ต้องบอกว่า อย่าลืมนะครับกด subscribe ไลค์แชร์นะครับหรือว่าอย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่องถ้าเพื่อนๆต้องการนะครับโดยเฉพาะระดับห้องเวิร์กช็อปพี่เข้มแนะนำมากเลยหรือถ้าเพื่อนๆต้องการ support ช่อง นะในช่องทางที่ไม่ต้องเสียตังค์ก็แค่ subscribe ไลค์แชร์เนี่ยก็ขอบคุณมากเลยนะครับ อ่ะอย่าลืมมาพบกันในคลิปอื่นๆของช่องนะคลิปทุกคลิปของช่องเป็นคลิป timeless นะครับนะได้เวลาต้องจากกันไปกับคลิปนี้แต่เรายังมีคลิปอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับสามารถย้อนไปดูตั้งแต่คลิปแรกที่พี่เข้มเคยทำเอาไว้ นะจนคลิปปัจจุบัน หรือว่าคลิปใหม่ๆที่กำลังจะมานะครับเพราะทุกคลิปของเราเป็นคลิป timeless เปิดไปดูเมื่อไรก็เป็นดวงของเพื่อนๆเมื่อนั้นนะและพบกันนะครับสวัสดีด้วยครับ